มือปราบสิบทิศภาคสอง ตอนที่หกสิบหก จอมบงการ จากบทประพันธ์ของสิงขอน จากนั้นผู้บัญชาการตำรวจภาคได้เรียกตำรวจและทหารที่มีส่วนในการจับกุมเข้าประชุมในห้องประชุมชั้นสองอันประกอบไปด้วย ฝ่ายทหารคือพันโทวิเชียรพันตรีผุดพองจ่าสิบเอกกมลและสิบเอกสว่าง ฝ่ายตำรวจได้แก่พันตำรวจโทเอกรัฐจ่าสิบตำรวจสวัยจ่าสิบตำรวจอาทิตย์และสิบตำรวจเอกชัยยา พลตำรวจโทสงครามเป็นประธานในที่ประชุมเพื่อซักซ้อมความเข้าใจในเรื่องการจับกุมครั้งนี้ได้เปิดการประชุม ผมมีความจำเป็นที่จะต้องเรียกประชุมผู้จับกุม ทางฝ่ายทหารและตำรวจเพื่อซักซ้อมความเข้าใจให้ถูกต้องเพราะการจับกุมครั้งนี้แบ่งเป็นสามกรรมสามวาระหรือสามจุดจะเรียกว่าสามสำนวนสามเหตุการณ์ก็ไม่ผิดแต่รากฐานก็มาจากจุดเดียวกัน เมื่อผมได้รับโทรศัพท์จากท่านรองผบ.ตำรวจ ว่าพรุ่งนี้เช้าจะบินด้วยฮอมาถึงโรงพักนี้นอกจากนั้นก็จะมีฝ่ายพรรคการเมืองและฝ่ายทหารมาด้วย ทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้สิ่งที่กระทำลงไปอย่างชัดเจนไม่สับสนปนเปซึ่งผมจะแยกดังนี้ จุดจับกุมที่หนึ่งคือช่องแคบนางแลติดกับชายแดนพม่า จุดนี้ผู้จับกุมหลักคือจ่าสิบเอกกมลจ่าสิบตำรวจอาทิตย์สิบตำรวจเอกชัยยาและก็สิบเอกเหมซึ่งไม่อยู่ในที่นี้เพราะรักษาการแทนหัวหน้าจุดเฝ้าตรวจทหารพรานที่ช่องแคบนางแลกับทหารพรานจำนวนยี่สิบสามนาย ของกลางที่ได้คืออาวุธสงครามหลายชนิดตามบัญชีแนบท้ายบันทึกการจับกุมอยู่ที่รองเอกรัฐ ผู้ต้องหาสามคนคือนายโยธีหรือเสี่ยโยนายอ่ำคนขับรถนายน้อยเด็กท้ายรถ ข้อหาก็คือนำยาเสพติดชนิดร้ายแรงคือยาบ้าเข้ามาในราชอาณาจักรกับมีอาวุธสงครามในครอบครอง จุดจับกุมนี้ผู้จับกุมทั้งทหารตำรวจได้รับคำสั่งจากพันโทวิเชียร ผมพลตำรวจโทสงคราม พันตำรวจโทเอกรัฐและพันตรีผุดพองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งพันหนึ่ง ให้ทุกคนรับทราบตามนี้ และให้การชั้นสอบสวนหรือชั้นศาลตามนี้ด้วย แม้แต่พรุ่งนี้เช้าเจ้านายทั้งหลายจากกรุงเทพและที่อื่นๆก็จะหลั่งไหลมาที่นี่เพราะฉะนั้นข้อมูลจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจให้ถามหรือแม้แต่ชื่อในการจับกุมตกหล่นก็ให้บอก ในที่ประชุมเงียบงันเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของการไม่ติดใจสงสัยใดๆจุดจับกุมที่สองคือที่บ้านพักของพันตรีผุดพองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งพันหนึ่ง ผู้จับกุมในจุดนี้คือพันตรีผุดพองจ่าสิบตำรวจสวัยสิบเอกสว่างและผมพลตำรวจโทสงคราม พันตำรวจโทเอกรัฐและทหารพรานจำนวนสิบหกนาย ของกลางในจุดจับกลุ่มนี้ได้แก่เงินสดหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทตอนนี้เงินสดเราได้เก็บเข้าตู้เซฟของโรงพักไว้แล้ว กับระเบิดมือแบบ เอ็ม ยี่สิบหก หนึ่งลูกผู้ต้องหาได้แก่สิบเอกพลกับนายราวีหรืออาสาสมัครทหารพรานราวีหรือด็อกเตอร์ราวี สำหรับข้อหาสิบเอกพลพยายามฆ่าส่วนด็อกเตอร์ราวีนั้นมีหลายข้อหา เอาที่หลักๆก็คือจำหน่ายยาเสพติดให้โทษร้ายแรงหรือยาบ้า กับมีและจำหน่ายอาวุธปืนร้ายแรง นี่คือข้อหาหลักๆของด็อกเตอร์ราวี จุดจับกุมที่สองเนี่ยใครมีอะไรสงสัยถามหรือทักท้วงได้เลยครับ พลตำรวจโทสงครามเปิดโอกาส ขออนุญาตครับเราไม่ได้ของกลางในตัวด็อกเตอร์ราวีเลยแบบนี้ข้อกล่าวหาจะมีน้ำหนักหรือครับเพราะผมเป็นทหารไม่ค่อยจะเข้าใจในเรื่องของกฎหมาย จ่าสิบเอกกมลหัวหน้าจุดเฝ้าตรวจช่องแคบนางแลถาม รองเอกรัฐอธิบายสิ ผู้บัญชาการตำรวจภาคหันไปสั่งรองผู้กำกับเอกรัฐ ครับผม คืองี้ครับจ่าศาลนั้นตัดสินคดีความด้วยพยานหลักฐานโดยเฉพาะประจักษ์พยานหรือพยานที่เห็นจะจะเช่นท่านรองผู้การวิเชียรจากกมลเองและสิบเอกเหมเห็นกับตาว่าด็อกเตอร์ราวีรับยาบ้าหกล้านเม็ดจากเสี่ยโยธี จากนั้นด็อกเตอร์ราวีก็ส่งมอบอาวุธสงครามต่างๆให้กับเสี่ยโยธีผู้ซึ่งรับจ้างขนของสิ่งผิดกฎหมายทั้งสองอย่างแล้วด็อกเตอร์ราวีก็มอบยาบ้าหรือขายให้กับนายก้องเกียรติและก็รับเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านจากนายก้องเกียรติ พยานทั้งสามยืนยันหนักแน่นเช่นนี้แล้วแม้ไม่ได้ยาบ้าหรืออาวุธปืนในตัวด็อกเตอร์เลยก็ไม่สำคัญเพราะการซื้อขายไม่ได้อยู่กับที่ศาลก็ลงโทษด็อกเตอร์ราวีตามข้อกล่าวหาได้ ย้ำอีกครั้งว่าศาลท่านตัดสินคดีความด้วยพยานและก็หลักฐานเป็นหลักครับ ผมเข้าใจแล้วล่ะครับ จ่าสิบเอกกมลบอกในที่สุด พลตำรวจโทสงครามรีบเอ่ย ผมขอเสริมอีกนิดนะจ่าในกรณีของเสี่ยโยธีก็เหมือนกันเราได้ของกลางคืออาวุธสงครามเท่านั้นแต่เราก็ฟ้องเสี่ยโยธีในข้อหานำยาเสพติดร้ายแรงเข้ามาในราชอาณาจักรทั้งๆ ทที่ไม่ได้ของกลางกับตัวเสี่ยโยธีซึ่งศาลท่านก็ฟังจากพยานนั่นแหละแล้วก็ตัดสินโครมลงไป ครับผมเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วครับ จากกมลรับเบาๆ ต่อไปเป็นจุดจับกลุ่มที่สามคือบนท้องถนนหลวงสายงุ้มฟ้านางแลกิโลเมตรที่ห้าผู้จับกุมหลักคือพันโทวิเชียรพลตำรวจโทสงครามพันตำรวจโทเอกรัฐพันตรีผุดผ่องและทหารพรานอีกยี่สิบสามนาย ตรงจุดนี้ท่านพันโทวิเชียรได้กรุณาให้จ่าอาทิตย์กับหมู่ชัยยาร่วมจับกุมในภายหลังซึ่งจะจับกุมเป็นกลุ่มแรกนั้นมันขัดกันเพราะตำรวจสองนายนี้กำลังจับกุมเสี่ยโยธีกับพวกอยู่ที่ช่องแคบนางแลแต่ท่านรองผู้การวิเชียรให้ร่วมด้วยก็เพื่อให้ได้เงินสินบนนำจับกับความดีความชอบ ขออนุญาตครับท่านเชิญเลยครับ พันโทวิเชียรรีบเอ่ยสำหรับจ่าอาทิตย์และหมู่ชัยยาน่ะเป็นตำรวจที่มีความขยันขันแข็งตลอดเวลาตั้งใจทำงานนี้และเป็นตัวประสานงานระหว่างทหารพรานกับท่านผู้บัญชาการสงครามท่านรองผู้กำกับเอกรัฐ ผมจึงให้นำชื่อร่วมจับกุมยาบ้าด้วยเช่นเดียวกับทหารพรานทุกนายเมื่อเราได้สินบนนำจับก็ต้องได้เหมือนกันเพราะเราเหนื่อยกับเสี่ยงตายมาด้วยกัน ผมบอกตามตรงว่ารองผู้กำกับขันตีกับร้อยตำรวจโทชัยรัตน์มาขอเข้าชื่อร่วมจับกุมด้วยผมไม่ให้ร่วมเด็ดขาด ผมจะให้ได้ยังไงครับนายตำรวจทั้งสองนายชุบมือเปิบอีกอย่างทั้งสองนายประวัติไม่ดีมือไม่สะอาดเคยปล่อยในก้องเกียรติไปทีหนึ่งแล้วโดยไถเงินสามล้านบาทซึ่งจ่าอาทิตย์เป็นคนจับทุกท่านในที่นี้รู้เรื่องดีผมขอยืนยันอีกครั้งว่าจะให้เป็นใครหน้าไหนก็ตามจะมาขอร่วมจับกุมด้วยนั้นผมไม่ให้เด็ดขาดมีเท่านี้ครับ จ่าอาทิตย์และโมชัยยารีบเข้ามายกมือไหว้พันโทวิเชียรทันที ขอบพระคุณท่านรองผู้การมากครับ ไม่เป็นไรไอ้น้อง ทำดีต้องได้ดีพี่ชอบคนทำดี ทั้งสองกลับเข้าที่ พลตำรวจโทสงครามกล่าวต่อ ของกลางในชุดจับกุมที่สามนี้คือยาบ้าจำนวนหกล้านเม็ดอย่างที่เห็น ผู้ต้องหามีด้วยกันสามคนคือพันเอกเรืองเผ่าในก้องเกียรติและสิบเอกมานะ ซึ่งเป็นพลขับของผู้การเรืองเผ่า ผมขออนุญาตขัดจังหวะท่านนิดนึงครับ พันตรีผุดผ่องเอ่ยขึ้นเชิญเลยครับผู้กอง อย่างสิบเอกมานะพลขับของผู้การเรืองเผ่าเนี่ยเราจะถือว่าผิดหรือครับถึงได้จับกุมโดยที่สิบเอกมานะได้แต่ขับรถให้เจ้านายแต่เพียงฝ่ายเดียวผมไม่ทราบจริงๆครับจึงขอความกระจ่างจากท่านด้วย เป็นคำถามที่ดีมากผู้กองคืออย่างนี้ครับ ผู้ใดที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์อันผิดกฎหมายเราถือว่าร่วมกันทำผิดกฎหมายส่วนจะผิดมากผิดน้อยผู้จับกุมไม่มีสิทธิ์ตัดสินผู้ที่มีสิทธิ์วินิจฉัยว่าผิดมากผิดน้อยก็คือพนักงานสอบสวนอัยการและศาล ผู้กองมักจะได้ยินคำว่าพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องบ้างอัยการสั่งไม่ฟ้องบ้างหรือแม้แต่ศาลปล่อยตัวเมื่อเห็นว่าคดีไม่มีมูลหรือแม้กระทั่งศาลยกฟ้องเป็นต้นในกรณีสิบเอกมานะเนี่ยพลขับของพันเอกเรืองเผ่าก็เหมือนกันผู้จับกุมต้องจับครับแม้จะทำหน้าที่เป็นคนขับรถก็ตามที แต่มาขยายความหรือโฟกัสสิบเอกมานะให้ชัดๆจะพบว่าต้องจับเนื่องจากสิบเอกมานะเป็นเจ้าพนักงานอยู่ในเหตุการณ์ตลอดไม่ว่าจะเป็นยาบ้าหกล้านเม็ดเป็นอาวุธสงครามร้ายแรงหนึ่งคันรถถือว่าเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ สิบเอกมานะยังเป็นเจ้าพนักงานใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบเพราะได้รับส่วนแบ่งค่าคุมยาบ้ากับเขาด้วย แต่เมื่อสิบเอกมานะมาถึงมือพนักงานสอบสวน พันตำรวจโทเอกรัฐได้สอบสวนโดยละเอียดแล้วและพิจารณาโดยรอบคอบเห็นว่าความหนักเบาในการกระทำผิดตามข้อกล่าวหาน่ะค่อนข้างจะเบา จึงกันเป็นพยานหลวงไปเสียยังไงครับ ขออนุญาตครับ การกันเป็นพยานหลวงตามที่ท่านว่าใครได้ใครเสียผมหมายถึงด้านคดีครับ จ่าสิบเอกกมลถามขึ้น ได้กันหลายฝ่ายเช่นสิบเอกมานะได้ตรงที่ว่าไม่ต้องตกเป็นผู้ต้องหาไม่ต้องถูกดำเนินคดีแต่ต้องไปเป็นพยานหลวงชี้ความผิดของพันเอกเรืองเผ่าเพื่อความแน่นหนาของพยาน พนักงานสอบสวนได้ตรงที่ว่าได้เชือกอีกเส้นหนึ่งมัดตัวการสำคัญสำคัญ สิบเอกมานะเสียตรงที่จะต้องเผชิญกับการถูกคุกคามหรือถูกขู่พยานซึ่งเรื่องนี้พยานหลวงในคดีสำคัญสำคัญมักจะเจอก็ต้องเสี่ยงเอาละเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องถูกดำเนินคดีและสิ่งที่สิบเอกมานะเสียเห็นได้ชัดก็คือจะได้ชื่อว่าเป็นผู้หักหลังนาย ครับผมเข้าใจแล้ว จ่าสิบเอกกมลบอกในที่สุด ทีนี้มาว่าถึงเรื่องจุดจับกุมที่สามผู้จับกุมว่าไปแล้วของกลางว่าไปแล้วทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องข้อหาซึ่งเราจะต้องแจ้งแก่พันเอกเรืองเผ่าในก้องเกียรติซึ่งจะแยกกันในบางข้อหาดังนี้ พันเอกเรืองเผ่าเจอข้อหาเป็นเจ้าพนักงานใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบกับเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สองข้อหาหลักที่พันเอกเรืองเผ่าต้องโดนยังจะมีแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกเรื่อยๆจากนั้นที่พันเอกเรืองเผ่าต้องรับกับข้อหานี้เต็มๆก็คือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษร้ายแรงคือแอมเฟตามีนหรือยาบ้าในครอบครองทำความเข้าใจนิดนึงตำรวจทหารที่ชอบคุ้มกันสิ่งผิดกฎหมายน่ะถือว่ามีสิ่งผิดกฎหมายนั้นๆอยู่ในครอบครองด้วย สรุปแล้วพันเอกเรืองเผ่ารับไปเนื้อเนื้อสามข้อหาด้วยกันซึ่งเป็นข้อหาหลักและจะมีตามมาอีกหลายข้อหาเมื่อสอบสวนขยายผลก็จะรู้เอง ใครสงสัย การตั้งข้อหาแก่พันเอกเรืองเผ่าไหมให้ถามได้ ท่านครับพันเอกเรืองเผ่ารับไปสามข้อหาหนักๆล้วนแล้วแต่โทษประหารชีวิตทั้งนั้นพนักงานสอบสวนยังจะแจ้งข้อหาเล็กๆน้อยๆอีกเลยครับทำไมต้องแจ้งเช่นข้อหาอะไรบ้างขอท่านยกตัวอย่างด้วยครับ จ่าสิบตำรวจอาทิตย์ถามในประเด็นสำคัญ ต้องแจ้งสีอาทิตย์เพราะคนคนหนึ่งกระทำความผิดอะไรไว้เมื่อโดนจับกุมผู้จับกุมหรือพนักงานสอบสวนจะต้องแจ้งให้บทหมดหนักเบาไม่สนละเว้นไม่ได้นะถ้าเว้นก็ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อีกกฎหมายมันบังคับกันไว้ในตัวยังไงเข้าใจไหมเข้าใจแล้วล่ะครับ ที่จ่าต้องการให้ผมยกตัวอย่างว่ามีข้อหาอะไรอีกตัวอย่างนะอย่างพันเอกเรืองเผ่าเนี่ยท่านอาจจะแอบลงทุนกันในก้องเกียรติก็เป็นได้เพราะสอบสวนขยายผลแล้วรู้ทีหลังก็ต้องแจ้งข้อหาให้พันเอกเรืองเผ่าทราบร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดร้ายแรงเป็นต้น ทุกคนเงียบงันบ่งบอกว่าเข้าใจดิบดีแล้ว พลตำรวจโทสงครามสาธยายต่อ ต่อไปข้อหาของนายก้องเกียรติซึ่งทุกคนจะต้องทราบไว้นะครับเอาหลักๆเสียก่อนคือมียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดมาตราหกสิบหกวรรคหนึ่ง ข้อหาที่สองที่เราจำเป็นจะต้องแจ้งแก่นายก้องเกียรติก็คือ นำเข้ายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้านะครับเพื่อจำหน่าย อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษมาตราหกสิบห้าวรรคสอง ข้อหาต่อไปก็คือให้สินบนเจ้าพนักงานซึ่งฝ่ายทหารคงรู้ดีนะครับเพราะในก้องเกียรตินั้นจ่ายดะ ทหารหลายคนอมยิ้มแต่ไม่พูดอะไรออกมา พันโทวิเชียรเอ่ยขึ้นว่า ท่านผู้บัญชาการครับตกลงพันเอกเรืองเผ่ากับสิบเอกพลจะต้องขึ้นศาลพลเรือนใช่ไหมครับ ใช่ครับเพราะกระทำความผิดร่วมกับพลเรือนแต่ทางทหารก็จะส่งนายทหารพระธรรมนูญหรือนายทหารของทหารมาร่วมฟังการสอบสวน เพื่อไม่ให้พนักงานสอบสวนโมเมหรือทำเกินเลยในทางรูปคดีแก่ทหารทุกนายที่มีคดีความครับต่อจากนั้นพนักงานสอบสวนก็จะส่งพันเอกเรืองเผ่าฝากขังอย่างศาลและก็ถูกขังในเรือนจำต่อไปโดยทางพนักงานสอบสวนจะแจ้งแก่นายทหารพระธรรมนูญทุระยะจนกระทั่งสิ้นสุดคดีความ งั้นทางตำรวจก็จับผู้การเรืองเผ่าเข้าห้องขังได้สิครับ พันตรีผุดผ่องถามขึ้น ตอนนี้เรายังทำไม่ได้ครับต้องรอนายทหารพระธรรมนูญมาเสียก่อนเพื่อให้เขาได้รับรู้ความผิดของพันเอกเรืองเผ่าว่าหนักหนาสาหัสที่สมควรจะยัดห้องขังไหมหรือว่าแค่ควบคุมไว้ข้างนอกห้องขังเพื่อให้เกียรติกัน ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าในขบวนการยุติธรรมนะให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาคือผู้บริสุทธิ์ ทุกคนต่างก็พยักหน้าน้อยๆเข้าใจกันท่วนทั่วทุกกระบวนความที่มือปราบสิบแผ่นดินอธิบาย จากนั้นก็เลิกประชุมเพื่อแยกย้ายกันไปพักผ่อนหลับนอนเพราะตีสี่เข้าไปแล้ว แต่ทว่าแค่เปิดประตูห้องประชุมออกไปเท่านั้นทุกคนก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อสิบเวรหน้าตาตื่นขึ้นมาบอกเสียงรัวท่านครับนายก้องเกียรติดื่มยาพิษดิ้นทุรนทุรายในห้องขังครับหาไปดูเร็ว พลตำรวจโทสงครามโพล่งขึ้นพร้อมทั้งละลิ้วไปที่ห้องขังนอกนั้นก็ตามกันเป็นพรวน ที่หน้าห้องขังหมายเลขหนึ่งมีนายตำรวจหลายนายยืนดูผู้ต้องหาข้างในดิ้นโครมครามแต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เนื่องจากกุญแจห้องขังอยู่ที่สิบเวรเร็วสิบเวรเปิดห้องขังก้องเกียรติจะตายไม่ได้เป็นอันขาดมือปราบสิบแผ่นดินสั่งการลั่น สิบเวรกระโจนเข้าไปที่ประตูคว้าลูกกุญแจเสียบตัวกุญแจวุ่นวายแต่ไม่ใช่ลูกของมัน ก้องเกียรติดิ้นโครมครามอยู่ภายในห้องขังน้ำลายฟูมปากเร็วๆซี่สิบเวร พันตำรวจโทเอกรัตตะคอกใส่ จ่าอาทิตย์จ่าสวัยและหมู่ชยาต่างก็กรูเข้าแย่งลูกกุญแจจากจ่าพนมสิบเวรที่ไขกุญแจไม่ได้สักทีปล่อยผม จ่าสิบตำรวจสวัยซึ่งเป็นสิบเวรอาชีพหนุ่มแน่นกว่าจ่าพนมจำแม่นกว่าว่าลูกกุญแจไขห้องขังที่หนึ่งลูกไหนคว้าลูกกุญแจมาทั้งพวงแล้วจัดการเสียบลูกกุญแจแกรกเดียวเท่านั้นก็ไขได้ จ่าสิบตำรวจอาทิตย์และสิบตำรวจเอกชัยยาซึ่งรอจังหวะอยู่แล้วช่วยกันเปิดประตูห้องขังพรวดเข้าไปทั้งสองกระโจนพรวดเข้าไปในห้องขังช่วยกันหามร่างของก้องเกียรติราชายาเสพติดระดับประเทศออกมาอย่างรวดเร็ว ร่างนั้นดิ้นยึกยักตาเหลือกลานน้ำลายฟูมปาก เอกรัฐนำส่งโรงพยาบาลเร็วพลตำรวจโทสงครามสั่งการลั่น พันตำรวจโทเอกรัฐวิ่งนำทางไปก่อนแล้วโดยไปเอารถมารับที่บันได จ่าสิบตำรวจอาทิตย์ จ่าสิบตำรวจสวัย สิบตำรวจเอกชัยยาและจ่าสิบเอกกมลทหารพรานช่องแคบนางแลซึ่งคล่องตัวที่สุดช่วยกันหามและลิ้วลงบันไดโดยที่ตำรวจนายอื่นๆได้แต่วิ่งตามช่วยหามไม่ได้เพราะจะทำให้ลงบันไดยากพันตรีผุดผ่องตามไปด้วย พลตำรวจโทสงครามกัดกรามกรอดพึมพำออกมาที่หน้าห้องขังเข้าใจแล้วคนตายไม่อาจพูดได้พวกแกจึงจัดการกับก้องเกียรติโดยวิธีนี้แล้วจะได้เห็นดีกัน พันโทวิเชียรเดินเข้ามาชิดกระซิบกระซาบบอก เป็นไปไม่ได้นะครับท่านที่ก้องเกียรติจะปลิดชีวิตตัวเอง ใช่ครับเพราะก้องเกียรตินะไม่มีปัญญาหายาพิษมาได้หรอก ถ้างั้นลองเฉยๆไว้เถอะครับ มือปราบสิบแผ่นดินพารองผู้การทหารพรานเดินไปทางห้องข้างในบริเวณหน้าห้องขังที่เกิดเหตุจึงไม่มีใครแล้วในเวลานี้ จ่าสิบตำรวจพนมสิบเวรเหลียวหน้ามองหลังเมื่อไม่เห็นใครจึงเดินเข้าไปในห้องขังตรวจดูอยู่ครู่หนึ่งแล้วหยิบซองกระดาษซองนั้นยัดใส่กระเป๋ากางเกงแล้วเดินออกมาพร้อมทั้งปิดประตูห้องขังแต่ไม่ใส่กุญแจ สิบเวรครับผมจ่าพนมสะดุ้งเฮือกเมื่อถูกเรียกจากข้างหลังจึงเหลียวไปดูต้องใจหายวาบมือปราบสิบแผ่นดินยืนจ้องมองเขม็งอยู่โดยมีรองผู้การกรมทหารพรานยืนอยู่ข้างๆด้วย ไหนเอาซองกระดาษที่ยัดในกระเป๋ากางเกงเมื่อกี้ออกมาดูเออเออนี่ครับ สงครามความหมับต้องคิ้วมุ่นเมื่อซองนั้นคือซองยาฆ่าแมลงชื่อแลนเนตซึ่งกลิ่นไม่ฉุนนักเหมือนยาฆ่าแมลงทั่วๆไปภายในว่างเปล่าไม่มียาฆ่าแมลงเลยเศษนิดหน่อยก็ไม่มีจึงครุ่นคิดอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ นี่มันยังไงกันน่าจะเหลือยาแลนเนตสักนิดติดนี่ไม่มีเหลือเลยมันหมายความว่ายังไงโดยธรรมชาติของคนจะกินยาตายจะต้องเหลือติดซองบ้าง ในห้องขังก็ไม่มีอะไรสักอย่างก้องเกียรติเทแลนเนตใส่ปากกินดื้อๆอย่างนั้นหรือเป็นไปไม่ได้แน่เพราะคนกินยาตายมักละลายกับน้ำหรือเครื่องดื่มอย่างอื่นเพื่อให้กินได้ง่ายและก็กินจนหมดไม่อ้วกเสียก่อน ประเด็นที่เราสงสัยแต่แรกก็คือพวกนั้นเก็บก้องเกียรติเพื่อไม่ให้พูดอะไรออกมาเกี่ยวกับเงินสามล้านอันฉาวโฉ ถ้าทำเช่นนั้นจะต้องเจือปนยาพิษลงในอาหารหรือเครื่องดื่มแต่นี่ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวในห้องขังจะว่าพวกนั้นเก็บก้องเกียรติได้ยังไง ประเด็นที่สองก้องเกียรติกินยาตายเพื่อหนีปัญหาถ้าทำเช่นนั้นก็ต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยกินนี่ไม่มีอะไรสักอย่างน้ำสักแก้วก็ไม่มีหรือถ้าก้องเกียรติใจเด็ดกรอกแลนเนตใส่ปากก็น่าจะเห็นมันตกพื้นบ้างหรือเหลือติดซองแต่นี่ไม่มีตัวยาให้เห็นเลย ในสองประเด็นตัดออกไปได้เพราะหลักฐานไม่ให้เอาเสียเลยแล้วเราจะคลำทางที่ไหนดีแน่นอนต้องเค้นถามสิบเวร นี่จ่าพนมครับผมผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับท่านให้ผมสาบานได้เลยถ้าทำอะไรให้ตายวันตายพรุ่งอะไรกันจ่าผมยังไม่ได้ว่าอะไรเลยจ่าตีตนไปก่อนไข้แล้ว จ่าสิบตำรวจพนมเนื้อตัวสั่นปากคอสั่นเพราะพอจะมองออกว่ามือปราบสิบแผ่นดินนั้นสงสัยตนเองมีส่วนอย่างแน่นอน